เหล็กไหลศรีสัชนาลัย อ่ะอาจจะเพิ่มอย่าเพิ่มเอาแม่แม่นั่นก่อนแม่ระดาไม่เสร็จ เชิญเลยเชิญเลยโยม สามสิบท่านสามสิบท่านที่ ที่พระไตรเมื่อสักครู่เนี่ย โยมถวายพระไตรโยมลุกมาเลย อ่ะต่อไปคุณสไปเลยเริ่มเลย สไปเพื่อความเร็วขึ้นอ่ะที่มีป้ายสีชมพูนะ ไม่ต้องไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่ง ไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่ง นะไม่ต้องนั่ง เอาป้ายสีชมพูให้ด้วยนะถ้าไม่มีป้ายไม่ได้นะป้ายสีชมพูก่อน ไปเอาถุงด้วยไปเอาถุงด้วย เอาป้ายสีชมพูถวายด้วยเลยเอาป้ายสีชมพูถวายด้วยเลย เก็บป้ายสีชมพูด้วย ที่คงที่คงเก็บป้ายสีชมพูด้วย เอาป้ายสีชมพูถวายเลย เก็บป้ายด้วยเก็บป้ายด้วย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาป้ายสีชมพูด้วย เมื่อกี้นี้ ให้โยม เก็บป้ายสีชมพูด้วยโยมยืนเลยยืนเลยไม่ต้องนั่งยืนเลย แม่บอกบอกโยมยืนเพื่อความเร็วขึ้น ยืนเลยยืนเลยโยมจะนั่ง ก้มลงอย่างเดียวพอ
รับได้ตอนนี้เลยนะ
เดี๋ยวให้ให้ให้คุณสุนีเข้าก่อน
เอาได้ได้เลยได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวขอตรงนี้
เดี๋ยวโยมเดี๋ยวเพิ่มเมื่อกี้นี้
ได้ได้เข้าเลยเข้าได้ขอละ
แกะป้ายสีชมพูที่หน้าอกนะ
เก็บเลย
อ่าป้ายวางใหญ่ๆแล้วก็
โยมเอา ของนอกเลย
โยมที่ยืนเรียงแถวแกะป้ายสีชมพูที่หน้าอกแล้วส่งข้างนอกที่ศาลา
เอาเฉพาะถวายผ้าไตรสามสิบท่านนะ
นะชุกวันนานะถวายพระไตรสามสิบท่านนะครับเฉพาะพระไตรอย่างเดียวนะครับ
ยืนเลยโยมยืนเลย
ยืนเลยครับยืนเลยครับ
โยมที่อยู่ในเต็นท์เตรียมตัวนะจะโยมรับของที่ระลึกด้วยนะในข้างในด้วยต่อแถวแถวเรียงหนึ่งโยม ไม่ต้องนั่งดินี่ผมบอกโยมด้วยไม่ต้องนั่ง ไปเอาถุงผ้านอกนะที่เต็นท์ถุงผ้าถุงผ้าใส่พระพระธาตุมหามงคล ถุงผ้าใส่พระธาตุมหามงคล รับปฏิทินด้วย
ครับแกะแกะโบไว้นะครับแกะโบลอยนะครับ
คืนโบด้วยนะครับคืนโบด้วยนะครับ
ของแม่สามสิบคนรับไปก็พอ
รับไปรับไป
ครับ เชิญเลยครับ
ไม่ของแม่สามสิบคนรับไปเลยแม่จะได้ไม่ต้อง สาธุสาธุได้ได้ เดี๋ยวแม่แม่ทักแม่ดูหน้าก็รู้ว่าใคร
รับเลยรับเลยรับเลย รับไปเลยรับไปเลย รับไปเลยรับไปเลย โยมไม่ต้องนั่งนะโยมไม่ต้องนั่ง เพื่อความเร็วขึ้นนะไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่ง
นี่ด้วยใช่ไหม
นี่ฮะที่
ไม่มีแล้วนะ
ญาติโยมไม่ต้องนั่ง โยมไม่ต้องนั่งนะไม่ต้องนั่งยืนเลยจ้ะไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่ง นี่ผมบอกโยมด้วยไม่ต้องนั่งเลย เพื่อความเร็วขึ้น ย่อตัวพอไม่ต้องนั่ง
โยมแกะป้ายที่หน้าปกแกะป้ายสีชมพู
แต่ป้ายที่หน้าปกเลยแล้วก็ให้ ให้ครับ รับถุงด้านนอกส่วนญาติโยมที่อยู่ด้านนอกเตรียมตัว ญาติโยมอยู่ด้านในต่อแถวเลย แถวเดินเลย
มีด้วยเขาเมื่อกี้แม่เขียนชื่อไปแล้ว
ไม่ต้องนั่งนะคุณเสไม่ต้องนั่งไป ยืนเลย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  ยืนเลยยืนเลย ยืนเลย ยืนเลย แล้วไม่ต้องนั่งขออนุโมทนาขอบคุณ แทนเจ้าวาดวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วด้วยที่ญาติโยมได้มาร่วมทอดกฐินกัน นะในปีหน้าก็มาร่วมกันใหม่นะว่า พระนอนใช้ทุนทรัพย์เป็นจำนวนมากแล้วก็มีโรงพยาบาลสงฆ์อีกนะก็มาช่วยกันเพื่อฝากมรดก ไว้ในทางพระพุทธศาสนานะโยมนะช่วยกัน
เราไปออกด้านซ้ายเลยนะครับ ไม่ต้องนั่งนะครับ
เป็นโบไหม
โบโบบอกชื่อก็ยังพี่เอาโบคืนเลย โอเคโอเค รับแล้วออกด้านซ้ายเลยครับ รับแล้วออกด้านซ้ายเลยครับ
ไม่ต้องนั่งครับไม่ต้องนั่งครับ คุณพี่ครับไม่ต้องนั่งครับ รับเลยครับ
ขอเจริญพรนะญาติโยมที่อยู่ด้านนอกเอาคนที่มี มีโบก่อน ส่วนญาติโยมที่จองไม่มีโบโยมรับด้านนอกมี เอาถุงที่ตรงเต็นท์ด้วย แล้วก็ญาติโยมที่เดินทางเดินทางกลับก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ นะปีหน้าโยมก็มาใหม่นะ มาร่วมกันทอดกฐินใหม่ อาทิตย์สุดท้าย
อ๋อจะได้สู
ของ ออกพรรษาหรือของจะ อาทิตย์สุดท้าย นะอาทิตย์สุดท้ายจ้ะ
แล้วออกทางซ้ายเลยครับออกทางซ้ายเลยครับผม ออกทางซ้ายเลยนะครับ
โยมรับปฏิทินและรับวัตถุมงคลด้วย
เอาครับพี่
พระอาจารย์จันทุนยืนอยู่ด้านโน้นเอาไว้แจกญาติโยม
ออกทางซ้ายเลยครับไม่ต้องนั่งครับไม่ต้องนั่ง
ไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่ง
ซ้ายเลยครับ ออกทางซ้ายเลยครับ รับแล้วออกทางด้านซ้ายเลยครับ รับแล้วออกทางด้านซ้ายครับ ซ้ายมือเลยครับ
เมื่อย
รับแล้วออกทางด้านซ้ายเลยครับ
ขอบตรงเลยไปหมดมือ
รับสองมือแล้วออกด้านซ้ายเลยครับ รับสองมือเลยครับออกทางด้านซ้ายเลยครับ
ไม่ต้องนั่งนะครับไม่ต้องนั่ง แล้วผ่านครับ
ออกทางด้านซ้ายเลยครับ
กำกำกำมามุมนี้มา มุมนี้สวย ใช่มุมนี้ผ่านหลังผ่านหลังเนี่ยสวยอย่างนี้เลย
ด้านซ้ายเลยครับ
เออเนี่ยสวย เออ อ๋อเออ
การหล่นนะครับ
รถทะเบียน คอระฆังถอถุงสามห้าสี่สี่กรุงเทพ เลื่อนรถด้วย นะคุณโยมสหเจ็ดห้าสี่สามกรุงเทพ ตึกที่ตึกประสาทสัจจะเลื่อนรถด้วยนะถ้ามีโอกาสโยมช่วยเลื่อนหน่อยนะ คอละครังขอถุงสามห้าสี่สี่กรุงเทพ สอเสือหอหีบ เจ็ดห้าสี่สามกรุงเทพ ที่ตึกสัจจะ เลื่อนรถด้วย โยมโยมต้องมีต้องมีนั่นนะต้องมี เอ่อต้องมีเรียกว่าต้องมีโบสีชมพู นะโบสีชมพูนะ โยมถือโบสีชมพูไว้
อืม เอาแบลอีก ว่ามันอยู่นั่งนานมันหงิดไม่ลุกเป็น
ถ้าหมดแล้วบอกด้วยนะโบสีชมพูหมดแล้วหยุดเลยเราจะได้แจกปฏิทินอย่างเดียว แว่นตาหล่นแว่นตาหล่น เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว นะญาติโยมที่ มีรถ ทะเบียนคอระฆังขอถุงสามห้าสี่สี่กรุงเทพหอหีบ สอเสือหอหีบเจ็ดห้าสี่สามกรุงเทพ นะโยมเมตตาช่วยเลื่อนรถด้วย ถ้าหมดแล้ว โยมรับวัตถุมงคลแล้วก็รับปฏิทินเลยทุกคนเลยที่มาร่วมงานในวันนี้ โยมที่อยู่ในเต็นท์นอกเต็นท์คนที่มาร่วมงานคนที่มาไหว้พระ
คือประกาศเลื่อนรถ
วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วในวันนี้วันนี้ทางวัดแจก
รับรับผ่านเลยนะครับขอบคุณครับ
นะวัตถุมงคลพร้อมปฏิทินฟรีเลย นะเพื่อเป็นการตอบแทนบุญที่ญาติโยมได้มาร่วมทำบุญทำกุศลกัน ให้กับวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เดี๋ยวพอโบสุดท้าย นะเราก็ไม่ต้องแล้ว มาสุดท้ายแล้วจ้ะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวรับ โอเค
หืม
มารับพระ มารับพระ อ่าโอเคพอแล้ว
ครับรอรับของที่ระลึก
ครบแล้วครบแล้วโยมรับพระเลยรับพระ
อืม
เนไปเก็บเก้าอี้ตรงนั้นหน่อยว่าทางออก งานหน่อยโยมเก็บเก้าอี้ทางออก เดี๋ยวพระก็จะได้รับพระ รับพระเลยต่อเลยต่อเลย ไปเก็บเก้าอี้นู่นเลยทางออกเก็บเลยโยมไม่กล้าขึ้น เก็บเก้าอี้เลยไม่กล้าไม่ท้อเลย โยมรับพระเลย ขออนุญาตโยมที่มาร่วมงาน หรือที่มาไหว้พระ ที่ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วในวันนี้โยมรับวัตถุมงคลสมเด็จกมลหอมเนื้อ
ไปด้านด้านด้าน มาเข้าด้านนู้นเลยครับด้านขวาครับออกด้านซ้ายครับเดินถูกแล้วครับ
เหล็กน้ำพีวิสัชนาลัยสวยมากแล้วก็รับปฏิทินด้วย
จ้าเออ
ปีนี้ยอดกฐินที่ยังไม่สุทธิ สี่ล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบหก บาท ส่วนปีหน้าเราก็จำเอาไว้ว่าวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วทอดกฐินในอาทิตย์สุดท้าย ของออกพรรษาก็คืออาทิตย์ที่สี่ ได้เลย มาเก็บเก้าอี้เลยโยมเน้นขยับเก้าอี้เลยทางนี้จะได้กว้างขึ้นตรงนั้นเลยนั่นแหละขยับเก้าอี้เลย นะโยมที่มาเราแจกหมดเลยมีประมาณ หนึ่งพัน องค์ นะปีนี้แจกเต็มที่เลยให้ญาติโยมเป็นที่ระลึก ญาติโยมได้เจดีย์มหามงคล บรรจุพระบรมสารีริกธาตุมีความงดงามมีความสวยมาก
มารับของที่ระลึกครับจากทอดกฐินแล้วมารับของที่ระลึกนะครับท่านผู้ชมจะมีของที่ระลึกเอ่อแจกท่านครับ
ใน